มูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยร่วมกับเครือข่ายองค์กรสตรีไทย มูลนิธิจิตอารีมาดามอุปถัมภ์และสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย จัดงานมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้หญิงเก่งในหลากหลายสาขาอาชีพ ที่ประสบความสำเร็จในการประกอบกิจการ รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีในการช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติ ช่วยส่งเสริมให้ผู้หญิงนะคะกล้าแสดงศักยภาพของตนเองมากขึ้น ในโครงการพัฒนาสตรีแห่งชาติกับรางวัล สุดยอดผู้หญิงเก่งแห่งปี และรางวัลสุดยอดผู้หญิงตัวอย่างแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Good Woman of the Year สองพันยี่สิบสอง ไปเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยผู้หญิงเก่งที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ ให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวในสาขาสตรีนักธุรกิจดีเด่น คือคุณพัชรินทร์ไทยบัณฑิตช็อปทานะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ็ม พี Health จำกัด และ ซี อี โอ บริษัท Media Point Group จำกัด ซี อี โอ บริษัท Media Point Property จำกัด แล้วก็เจ้าของเพจชื่อดังนะคะ สูงวัยใจแซ่บที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากเหล่าโซเชียลมีเดีย ทั้งในเรื่องของความรู้แล้วก็สาระดีๆสำหรับคนสูงวัยนั่นเองค่ะ
พี่เล็กพัชรินทร์ไทยบัณฑิตช็อปทาค่ะ ตอนนี้เป็นประธานกรรมการของบริษัท เอ็ม พี Health แล้วก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Media Point Group แล้วก็ ซี อี โอ ของบริษัท Media Point Property ค่ะ รู้สึกดีใจมาก ดร.พัชรินทร์โทรไป ตอนแรกโทรไปขอโปรไฟล์ เสร็จแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสัปดาห์หนึ่ง ท่านก็โทรไปว่าพี่ได้รับรางวัล เพิ่งบินกลับมาจากอเมริกาเมื่อคืน วันนี้ก็มารับรางวัล เอ่อ ถ้าความรู้สึกพี่นะคะ พี่รู้สึกว่าผู้หญิงในปัจจุบันขอให้มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็สมัยนี้แล้วผู้หญิงก็คือออกมาทำงาน แล้วผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยอาจจะสวมบทบาทมากกว่าหนึ่งหน้าที่ ซึ่งอาจจะเป็นทั้งผู้บริหาร เป็นคุณแม่ อย่างพี่เนี่ย พี่เป็น ซี อี โอ เป็นภรรยาของสามี เป็นผู้บริหารใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ของลูก เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมีบทบาทได้มากกว่าหนึ่งบทบาท แต่สิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงประสบความสำเร็จคือไม่ว่าคุณจะทำบทบาทไหน ขอให้ทำบทบาทนั้นเนี่ยดีที่สุด เป็นแม่เป็นแม่ให้ดีที่สุด เป็นภรรยาเป็นภรรยาให้ดีที่สุด เมื่อเป็น ซี อี โอ หรือเป็นผู้บริหารก็ต้องบริหาร เอ่อ บริษัทหรือว่าองค์กรให้ดีที่สุด ของพี่นะคะ ของพี่เดิม เอ่อ คือไม่ใช่เดิม คือปัจจุบันพี่เป็น เอ่อ ซี อี โอ ของบริษัท Media Point Group ซึ่งทำประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำอีเวนต์ระดับ ระดับประเทศเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นงานหลักของบริษัท แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา สอง ปีเนี่ย คือเราไม่มีงานอีเวนต์เลย ก็เลยมานั่งประชุมกับลูกน้องในบริษัท ซึ่ง สิ่งที่สำคัญคือพี่ไม่ไล่ใครออก
อืม
พนักงานทุกคนยังอยู่เหมือนเดิม สามสิบ กว่าคนนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราจะมาทำอะไรดีเพื่อให้มันเกิดรายได้
อืม
ก็มีการผลิตสินค้าเพื่อสุขภาพนะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็น Healthy Snack เป็นเครื่องสำอางสำหรับ สำหรับเด็ก แต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอวันนี้คือเพจสูงวัยใจแซ่บหรือว่า Silver Club
ค่ะ
เป็นเพจของ เป็นเพจที่พี่ทำขึ้นสำหรับคนสูงอายุ ซึ่งพี่อยากจะบอกว่าอยากให้คนสูงอายุที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยทำตัวเหมือนคนสูงอายุที่อยู่ต่างประเทศ
อืม
นั่นก็คืออย่าแก่แล้วแก่เลย จะต้องให้มีไฟแล้วก็มีแรงบันดาลใจลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันแบบว่าแซ่บๆซ่าๆ
อา อา
เป็นตัว พี่ พี่อยากจะเป็นตัวแทนของคนสูงวัยในปัจจุบัน ว่าถ้าคุณแก่แล้วคุณก็ยังสามารถที่จะมีชีวิตที่แบบว่าสดใสซาบซ่าได้
อืม
เป็นตัวของตัวเองมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอายุแค่ไหนค่ะ คุณก็สามารถใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นได้ พี่จะบอกว่าเปิดเพจเมื่อเมษายนปีที่แล้ว
อืม
ก็ประมาณปีนิดๆใช่ไหมคะ เพจได้รับการตอบรับดีมาก
อืม
Facebook พี่ตอนนี้ยอดไลค์จะ สองแสน แล้วค่ะ ใช่
อืม
แล้วก็ YouTube เนี่ย ห้าหมื่น กว่า ซึ่งอันนี้คือออร์แกนิกนะคะ
อา
ก็คือใช่ๆ
ๆ
แสดงว่า เอ่อ ประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มตัว นั่นก็คือมีคนสูงอายุมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
อืม
ซึ่งอีกหน่อยคนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศไทย ซึ่งอย่าลืมว่าคนก็คือเป็นวัยพี่เนี่ยค่ะ คนสูงวัยในปัจจุบันเป็น เป็นกลุ่มคนที่มีเงิน
อืม
มีกำลังในการซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่กำลังเป็น เอ่อ เป็นกลุ่มที่สำคัญของประเทศไทยต่อไป พี่ก็เลยคิดว่าการทำอะไรดีๆให้กับกลุ่มนี้เนี่ย มันจะเป็นแรงผลักดันทั้งคนสูงอายุ แล้วก็เด็กรุ่นหลังๆ ให้เรารู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นคุณค่าของชีวิต แก่แล้วอย่าแก่เลยนะคะ
อา
ต้องเป็นสูงวัยใจยังแซ่บ คืออย่างนี้นะคะ คอนเทนต์เรามีทุกเรื่อง คือจะบอกว่าเป็นศูนย์รวมของผู้สูงอายุ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ การดูแลรักษาโรคภัยต่างๆ เรื่องสุขภาพ เรื่องความงาม เรื่องผิวพรรณ เรื่องการออกกำลังกาย พอแก่มาแล้วทุกสิ่งทุก เอ่อ ทุกสิ่งทุก ทุกส่วนมันอาจจะหย่อนยานอะไรตึงอยู่อย่างเดียวคือหูอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วการแบบออกกำลังกายกระชับสัดส่วนการกินการทุกอย่างมันจะมีผลกับตัวเรา
อืม
แล้วก็การออมเงินก่อนเกษียณ การวางแผนการเงิน การทำพินัยกรรม การดูแลลูกหลานโรคซึมเศร้าต่างๆ ทุกคำตอบของคนสูงอายุไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆเนี่ยนะคะ ท่านสามารถหาคำตอบได้ในสูงวัยใจแซ่บหรือว่า Silver Club ต่างกันมากของเราอะเหมือนกับส่วนใหญ่แก่แล้วแก่เลย แต่ของต่างประเทศนี่พูดจริงๆนะ พี่ไปเยี่ยมบ้านพักคนชราที่ต่างประเทศมาประมาณ
อืม
แปดเก้า ที่ เขาจะมีคลับมีชมรมของเขา ซึ่งเขาก็จะไปนั่ง hang out
อืม
อาจจะมีกินเบียร์กินอะไร แต่คือจะมี limit ว่าขวดสองขวด แล้วเขาก็จะมีบางทีก็ไปพบรักกันในในคลับที่ว่าเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็จะใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า ก็คือเขาจะยังแบบไปนู่นไปนี่ของเราแก่แล้วเลี้ยงหลานแล้วก็ทำตัวแบบ คือรอวัน รอวันที่จะแบบ
รอวันถึงเวลาแค่นั้น
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วอย่า อย่าทำอย่างนั้นนะคะ ท่านยังมีคุณค่า อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านมีความถนัด มีคุณค่าด้านไหน ท่านแสดงศักยภาพแล้วก็คุณค่าของท่านออกมาในด้านนั้น ให้คนรุ่นหลังๆเขารู้ว่าเราอะยังมีพลังมีคุณค่าอยู่ ท่านสามารถที่จะทำตัวให้มีประโยชน์กับสังคมได้ในด้านต่างๆที่ท่านถนัด ค่ะ อันนี้พี่ พี่ พี่ส่งเสริมนะ แล้วพี่อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนสูงวัยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่แน่นะคะ เร็วๆนี้อาจจะมี Missus Grand สำหรับประกวดคนสูงอายุ
ค่ะ
เห็นไหมคะ คนบางคน หกสิบเจ็ดสิบ ก็ยังแบบว่าสดใสซาบซ่าอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจให้ผู้สูงวัยทุกท่านนะคะ ให้ท่านเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็อยู่อย่างมีคุณค่าไม่หดหู่ เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังๆ ที่จะออกมาแสดงพลังให้คนเห็นว่าคนอย่างเราก็สามารถที่จะแซบได้ อะไรอย่างเงี้ย ของพี่จะมี Facebook กับ YouTube นะคะ ชื่อเดียวกันคือสูงวัยใจแซบ แล้วก็ขีด Silver Club เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตอนนี้จะบอกว่าสปอนเซอร์เริ่มเข้า ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ความงาม เซรั่ม ครีมกันแดด รองเท้าคนสูงอายุ ไม้เท้า คือเริ่มติดต่อเราเข้ามาให้เราช่วยประชาสัมพันธ์หรือรีวิวให้ ก็แสดงว่าเทรนด์มันมา ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวแล้วก็สาระดีๆของคนสูงวัยนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage สูงวัยใจแซ่บได้เลยนะคะ